โอ้โหนี่พลาดเป้าไป
โอ้
ครับผม
นะฮะเพราะว่าเก้าแสนกว่า
อ๋อ
ใช่ครับ
ไม่พลาด เขากาผิดเหตุผลเพราะผมเป็นพรรคเดียวที่ไม่ได้ส่งสสเขต
อ่าส่งแต่
เป็น
อ๋อ
บัญชีรายชื่อ
พรรคเดียวฮะใช่แล้วคนเนี่ยก็บางทีก็ไปกาเขตเพราะเห็นผมไปหาเสียงผมบอกก็ต้องหาตามเขตผมจะไปหาที่ไหนได้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีคนที่กาทั้งสองตั้งใจผิดอะมันมีเพราะว่าคนไม่อยากจะโหวตโนเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนว่าเอาคะแนนไปใช้
อืมอืม
ก็เลยไปโหวตเสียไปโหวตเสียก็รู้ชูวิทย์เบอร์ห้าคือคนที่กาบัตรเสียเนี่ยเบอร์ห้าเนี่ยมีปริมาณเยอะมาก
อืม อืมโอ้เลยฮะ
ปริมาณเยอะมากฮะ
โดยที่คุณชูวิทย์ก็ไม่เคยไปไปเผลอพูดบอกว่ากาเบอร์ห้าทั้งสองใบนะครับไม่เคยพูดนะ
ที่ ไม่มีผมมีแต่บอกว่าขอใบหนึ่ง
ขอใบ
อ่
ขอใบหนึ่งไม่
หนึ่งเพราะ
า
เคยไปพูด
เราไม่ได้ส่งเขตอยู่แล้ว
ไม่ได้ส่งเขตอยู่แล้วแล้วก็
เออ
ค่ะ
ประชาชนก็คงจะทราบว่าผมไม่ได้ส่งเขตเพราะว่าผมหาเสียงมาตั้งนาน
อืมอืม
นี่นี่
ครับ
ค่ะ
เจอแล้วฮะสาเหตุที่บัตรเสียโอ้เป็นล้านๆเนี่ย
ครับ กกตบอก
เจอแล้วฮะ
กกตบอกเองบอกว่าที่เหตุที่บัตรเสียเพราะว่ามีพรรคหนึ่งไม่ได้ส่งผู้สมัครเขต
ใช่ใช่ อืม
ก็คนก็ไปกา
อ่า
คนก็แบบเลือกทั้งสองสองสองใบ
ค่ะ
ชอบผมมาก
เลย
นี่ถ้าเกิดนี่ถ้าเกิดคุณชูวิทย์ส่งสสเขตไม่ได้เพิ่มอีกเหรอครับเนี่ย
ที่อย่างนี้เราจะส่งเหตุผลเพราะว่าสสเขตเนี่ยจริงๆก็มีปริมาณที่ไม่ชนะพรรคสองใหญ่
อืมอืม
พรรคสองพรรคนั้น
อืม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 
อืมอืม
แต่ว่าคุณจะทำให้กระบวนการการหาเสียงคุณเนี่ยยุ่งยากเพราะว่าเวลาคุณไปเนี่ยคุณก็ต้องบอกว่าให้ไปลงเขตด้วย
อ๋อ
อืม
อืม
แต่ของผมไปที่ไหนเดี๋ยวผมก็บอกว่าไม่ต้องลงจำได้คุณกนกผมบอกผมไปเหนือผมอย่างนี้
อืม
ผมไปใต้ผมอย่างนี้ผมขอแบ่งผมไม่ได้มาแย่งคะแนน
อืม อ
อ่า
ื
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมาถามมาถามคุณสิริโชคเออไม่ใช่คุณพงศักดิ์ค่ะเออคุณสิริโชคคะ
มโอ้
คุณชูวิทย์บอกว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นคือ
ครับ
ถูกวางตัวไว้ว่าต้องตรวจสอบกระทรวงไหนเป็นพิเศษป่ะคะ
ครับ
คมนาคม
ครับจากความรู้ความสามารถนะครับด้านวิศวกรรมคงจะกระทรวงคมนาคมครับ
ค่ะ อืมค่ะแล้วพอรู้ว่าได้เป็นสสมาจนถึงลำดับของเรานี่เป็นไงคะ
ก็รู้สึกภูมิใจนะครับดีใจที่ประชาชนให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือในหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็
อืม อืม
ในทีมงานนะครับพรรครักประเทศไทยนะครับผมว่าในความรู้สึกผมเนี่ยเกิดจากความจริงใจนะครับชัดเจน ในการที่หัวหน้าพรรคลงพื้นที่เนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับ
เรา
อืม
นะครับประชาชน
เราสามคนเนี่ยเคยแอบน้อยใจไหมว่าโอ้ไม่เคยมีใครรู้จักเราเลย รู้จักแต่เนี่ยหัวหน้าพรรคมีไหมฮะ
ไม่ครับ เพราะเราภูมิใจในหัวหน้า
อืม ครับ
ภูมิใจในความเชื่อมั่นครับ
ครับ
นี่
อืม
ที่สำคัญนะคุณกนกผมบอกว่าที่สภามันผีเยอะ
ผี
ผีเยอะ
แล้วทำไมฮะ
อ้าวก็เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวโดนผีหลอกคือไปเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นะเพราะบางคนเป็นหมอแท้ๆ
อืม
เข้าไปในสภากลายเป็นหมอผี
ดอกดอกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ทวนหน้า
สสใหม่สามคนนี้สี่คนนี้ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องโดดสภาเหมือนเหมือนชุดก่อนนะครับ
เออจะเพราะมันมีปัญหามากนะฮะเรื่อง
อ่า
อ่าอ่า
องค์ประชุมไม่ครบในสมัยที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ต้องให้คุณชัยวัฒน์
เป๊ะนะ
คุณ
ตอบ
อ่า
ต้องให้คุณชัยวัฒน์ตอบ
คุณชวัฒน์คุณชวัฒน์
ไม่ไม่เรามั่นใจครับเราจะไปเติมช่องว่างที่มันขาดหายไป
อืม อืม
ยืนยันว่าเข้าไปแล้วเสียบบัตร
คือถ้าเกิดถ่ายทอดสดการประชุมสภาเนี่ย
ต้องเห็นนะ
คือถ่ายทอดไปที่ไปที่มุมของพรรครักประเทศไทยต้องเห็นสี่ท่านนะฮะ
เสียบบัตรแน่นอน สี่ท่านไม่ไปไหนแล้วครับอยู่ในห้องประชุมครับ
อยู่ในห้องประชุมอ่
อืม
เสียบยืนยันว่าต้องเสียบบัตรองค์ประชุมครบ
า อืมอืมอืม
อื ค่ะเอ๊ะตั้งตั้งแต่ได้ได้ลำดับมาทั้งหมดแล้วคุณชูวิทย์ได้คุยกับ
นี่นะฮะ
พรรคร่วมฝ่ายค้านยังคะ
พรรคร่วมฝ่ายค้านผมวันนั้นไปให้กำลังใจพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ผมเข้าไปพรรคประชาธิปัตย์ผมเข้าใจดีสถานการณ์ยากลำบากของพรรคประชาธิปัตย์ว่าแพ้ผมยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่แพ้ และพรรคเพื่อไทยไม่ได้ชนะ การมาเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณแพ้แล้วคุณต้องมานั่งอยู่เป็นฝ่ายค้าน
อ่า อืม
เออฝ่ายค้านสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มากมายฮะเชื่อผมสิครับ
อืม
เออเราทำให้รัฐบาลแข็งแกร่งได้โดยการตรวจสอบ
อืม
ผมทำงานตรวจสอบทำงานในสภาแล้วก็สนับสนุนให้กับฝั่งรัฐบาลให้คุณทำงานได้ดีนโยบายคุณลงมาถึงคุณทำงานมีประสิทธิภาพผมชื่นชมคุณ
อืม
จะเป็นฝ่ายค้านมิติใหม่
อืม
ไม่ใช่ฝ่ายค้านที่ต้องไปเอาตัวเองไปแทนผมยืนยันกับท่านผู้ชมตรงนี้กับคุณกนกกับทุกท่านบอกว่าเที่ยวหน้าสมมุติแล้วกันว่าพรรคประชาธิปัตย์ชนะ
อืม
ที่อยากจะได้เป็นรัฐบาลกลับไปเป็นรัฐบาลได้อีกผมก็ยังอยู่ฝ่ายค้านนี่
อ่าโอ้นี่นี่พูดยืนยันถึงสมัยหน้าเลยฮะ
ผมขอเป็นฝ่ายค้านเต็มสมัยของรัฐสภาไม่ใช่ของรัฐบาล
อืมอืมอืม
ดังนั้นถ้ารัฐสภาอยู่สามปีมีเลือกตั้งใหม่อันนั้นถือว่าโอเคจบ
เออ เออ
แต่ถ้าเกิดฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอยู่แล้วสลับมาเป็นฝ่ายค้านผมก็ยังอยู่ฝ่ายค้านเหตุผลเพราะอะไรครับหนึ่งผมตั้งใจมาเป็นฝ่ายค้าน
อืม
สองผมต้องการทำงานฝ่ายค้านให้ดีที่สุด
อืม
อืม
และสามผมไม่อยากจะเอาตัวเองไปแลกเพื่อไปไปอยู่ฝ่ายรัฐบาลทำให้คนเห็นว่าผมมีผลประโยชน์เพราะว่าผมพูดอย่างนี้เพราะว่าผมตัวเองอยากจะไปเป็นรัฐบาลละสิ
อืม อืม
ผมยืนยันว่าผมอยู่ตรงนี้ผมสุขสบายดีแล้วผมอยากจะให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรีบเร่งรวบรวมพละกำลังแล้วฟื้นตื่นขึ้นมาเอาหัวหน้าพรรคซึ่งผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ดีอยู่แล้ว
อืม
มาเถอะแล้วก็มาทำงานกับคุณปูผมมาดูคุณปูแล้วหลังๆก็ชักจะเออเปลี่ยนไปบอกกองทุนก็บอกพูดผิดอ่าแล้วบอกว่า หมื่นห้าพัน ก็บางส่วนไม่ใช่ทุกคนปริญญาตรีอ่าผม
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
ครับครับ
ถามคุณชูวิทย์นะหลังจากที่คือออกหน้าจอเห็นผลบ้างแล้วนะว่าเออพรรครักประเทศไทยเนี่ยได้สสจำนวนประมาณเนี่ย มีคนชวนเป็นรัฐบาลไหม
คือคนชวนเนี่ยผมเรียนตรงๆว่า
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาแต่มีไหมฮะ
ไม่ไม่ผมไม่เอ่ยนะครับมีครับ มีแต่ดึกๆคืนนั้นก็มีแล้ว
อืม
ผมจำเป็นต้องรีบปฏิเสธ
อืม
ดึกคือวันที่สามเหรอครับวันเลือกตั้ง
ดึกคืนวันที่สามใช่ครับประมาณประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนก็มีแล้ว
นินิดเดียว คุณคุณชูวิทย์ดิฉันเห็นใน Twitter ที่มีสี่เบอร์เข้ามาในโทรศัพท์สี่เครื่องเนี่ย
ครับ ครับ
เบอร์คนสำคัญทั้งนั้นนะอันนั้นของจริงไหมคะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นผมทำให้ผู้สื่อข่าวดู
อ๋อ
อันนั้นผู้สื่อข่าวดูนะฮะแต่ว่าที่ชวนผมผมต้องรีบปฏิเสธคุณโสพลเ
อืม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  อืม
ครับ
หตุที่รีบปฏิเสธเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวผมถ้าไม่เอาแล้วก็หาว่ามาต่อรองก็เลยไม่เอา
อืมปฏิเสธ
อ๋อ
อ่ารีบปฏิเสธก่อน
เลย ไม่ต้องเยินเยอะเลย
ปฏิเสธก่อนคือจริงๆเขาก็ทำหน้าที่ของคุณจัดได้เลยเลยเพราะว่าคุณเกินครึ่งอยู่แล้ว
เออ
อืมอืม
ของผมว่าแค่นี้สี่เสียงเพราะถ้าผมไปเป็นฝ่ายค้านแล้วผมเป็นรัฐบาลเนี่ยประชาชนเขามองเห็นอย่างนี้ก็เอาอีกแล้วนักการเมืองเป็นอย่างนี้อีกแล้ว
เสียเลย
ผมอยากได้นักการเมืองสักคนที่พูดจาตรงไปตรงมาแล้วพูดจาเหมือนกับชาวบ้านทำอะไรเหมือนกับที่ชาวบ้านคิด
อืมอืม
อยากได้แค่นั้นแหละครับผมไม่ได้เคยหวังอะไรได้มากกว่านี้ครับ
อืม อืม
เสียวสันหลังแทนเนาะรัฐบาลเนาะ
มีคนวิ มี มีคนวิจารณ์คุณชูวิทย์จนบัดนี้ก็ยังวิจารณ์นะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยคือ คล้ายๆกับเป็นเป็นตัวตลก
คืออย่างนี้คุณกนก แม้กระทั่งตัวคุณกนกเองคุณกนกอาจจะมองผมเป็นตัวตลกแต่ผมเป็นตัวแทนที่ผมอยากจะไม่อยากจะให้อะไรการเมืองเนี่ยมันเครียดเกินไป
อ่า
อืม
นะผมคนหลายคนบอกว่าชูวิทย์ขำๆเป็นสีสันผมบอกว่าคุณรู้แล้วยังว่าผมขำถ้าคุณขำมากกว่านี้ผมได้เยอะกว่านี้อีกนะ ถ้าคุณขำมากกว่านี้ถ้าคุณเห็นผมมากกว่านี้ผมได้เยอะกว่านี้อีกนี่ขนาดคุณขำแค่นี้ผมได้เกือบห้าคนแล้ว
เออ เออ
คือถ้าคุณขำมากๆหัวเราะนี่ผมได้สิบเลย
ฉะนั้นก็คือคุณชูวิทย์ยิ่ง ยิ่งชัดเจนว่าแนวทางเนี้ยเรามาถูกทางแล้ว
ผมก็มาแนวทางนี้คุณอภิสิทธิ์ก็ไปแนวทางคุณอภิสิทธิ์คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปแนวทางคุณยิ่งลักษณ์เพื่อไทยเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยก็ผมอ้างได้แล้วนี่วันนี้เชียงรายยังเลิกผมหมื่นกว่าเลยคะแนนสุราษฎร์ก็มีนครก็มีอุบลอุดรทุกจังหวัดมีหมด
อืม อื ม อืม
แม้กระทั่งจังหวัดสตูลที่อยู่ใต้สุดก็มี
อืม
ภูเก็ตก็มีสมุยก็มีดังนั้นวันนี้ผมพูดได้แล้วว่าผมเป็นตัวแทนของประชาชนคนทั้งประเทศ
อืม อืมอืม
อืมค่ะเอ๊ะคุณชูวิทย์มีมีแยกไหมว่าเฉพาะกรุงเทพได้เท่าไหร่คะ
กรุงเทพได้สองแสนกว่า
อ๋อ
คนถามผมบอกเอ๊ะสมัยผู้ว่าได้สามแสนกว่าผมนั่นคนละเงื่อนไข
อ๋อ
กรุงเทพเนี่ยผมแข่งคนต่อคนแต่ตอนนี้ผมแข่งกับสามสิบสามคูณสองก็สองพรรคมีสามสิบสามคน
อืม อืม
ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะก็หกสิบหกคนเท่ากับ
อืม
เออ
ผมไปแข่งกับหกสิบหกคนเพราะคนเหล่านั้นก็ต้องบอกว่าให้ลงทั้งเขตให้ลงทั้งพรรค
เออ
อืมอืม
โอ้นักบัญชี
คนดังได้สองแสนกว่านี่ลูกถือว่าเป็นประจำผมเลย
แต่สิ่งที่คุณชูวิทย์พูดเมื่อสักครู่นี้น่าสนใจสำหรับพรรคพรรคที่อาจจะไม่ได้มีฐานเสียงในเขตบางเขตแล้วก็ไปดึงดันจะไปลงเนี่ยนะฮะมันทำให้วอกแวก
อืม
ไม่มีประโยชน์ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะ
ใช่ไหมฮะ ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะครับ
ไม่ไม่เอ่ยไม่เอ่ยผมไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลยยกตัวอย่างพรรคคนดี
อืม ผมละเสีย
พรรคคนดี
เออพรรคคนดีก็
ไม่เคยเอ่ย
เออเออ
ส่งทั่วประเทศ
ชื่อแต่รู้หมดเลย
เออ
ส่งทั่วประเทศแล้วก็เดินเคาะประตูอยู่นั่นผมบอกไม่มีประโยชน์อย่างนั้นอย่าทำผมก็ไม่อยากจะแนะนำเพราะท่านเป็นถึงอาจารย์
อืม อืม อืม
อ้าว
อืม
ก็ไปบอกว่า ไปทำอย่างนั้นมันไม่ได้อะไรท้ายสุดก็ไม่ได้เพราะพวกอย่างเงี้ยผมรู้จักดีประเภทอยากดังแล้วก็ไปลงเขต
อืม อืม
ได้ก็พันสองพัน
อืม
ตื่นเต้นตาย
อ่ะทีนี้ถาม หมดเวลาซะแล้วถามคุณชูวิทย์ตอบสั้นๆ
ครับ
จะวัดผลงานการเป็นการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของคุณชูวิทย์ยังไง
เออวัดยังไงวัดตรงที่ว่าเออประชาชนเนี่ยผมตอบสนองความต้องการหรือ feedback ผมมันสัญญาณที่ส่งให้กับคนในสังคมเขาสามารถจะรับได้มันไม่มีหรอกครับเป็นคะแนนแบบในสภา
อ่า อ่า
เป็นจำนวนไม่มีแต่ว่า
อืม
เห็นชัดๆว่าผมและทีมงานทุกคนเนี่ยตอบรับการทำงานฝ่ายค้านได้และก็ทุกเหตุการณ์เนี่ยผมยินดีที่จะมาพูดแล้วก็ให้สังคมเข้าใจ
โอเค อ
ครับ
นี่ค่ะ
ืม